Stand and fight.
แอมเบซ่าอัญเชิญ เทรนเนอร์โกเลมที่ติดตั้ง
Medanas do not suffer the
emblem สามชิ้นครับผม อ่า ถ้างั้นก็เล่นตาม emblem แล้วกัน emblem อะไรมา Enforcer Quick Strike โอ้โห บอกเลยว่า เอา นี่แหละ Enforcer Quick Strike ผมตั้งไว้พอดีเลย พอดีเป๊ะๆ อุ้ย อันนี้ในรอบที่ไม่ได้ต่อสู้กับผู้เล่นร้านค้าจะถูกสุ่มฟรี ผมชอบมากเลยเนี่ย ชอบสุดๆละ เดี๋ยวลองรีสองอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เราเลือกอันนี้ครับ สุ่มไอเทมครับผม แล้วก็ Tactician ข่าว อ่า จริงอยากได้ชิ้นนี้นะ แต่สุ่มไอเทมก็ดีอ่ะ เออ เอาไงดี เอาสุ่มไอเทมแล้วกัน อุ้ย Enforce Emblem เอาอยู่แล้ว Enforce Emblem อ่ะ เอาแบบไม่ต้องสืบเลย เดี๋ยวฝากไว้กับใครดีอ่ะ ไว้กับอาคาริก่อนแล้วกันเนาะ คนนี้เขาได้ดอกเบี้ยห้าสิบบาทแล้วเหรอ ตึงแล้วเนี่ย ตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะไปสุ่มหา Augment อ่า อะไรนะ ไอ้รอบวิวัฒนาการนะครับ เราจะหา Emblem Enforcer ดูเผื่อได้ เอาลุงหนวดนี่แหละ Quick Strike Enforce นี่แหละ
Still time for you to do the smart thing. Go home.
โอเค ดอกเบี้ยห้าสิบบาทครับผม หรือว่าเราจะใช้เงิน สิบสอง บาทเพื่อลงคาไมหรือไม่ก็ลงแมดดี้ ให้กลายเป็น Enforce หก ได้นะ อ่า เอาก็เอา แมดดี้ หวังพึ่งแมดดี้แล้วครับ ลืมไปเราไม่มีสุ่มไอเทมนี่นา ผมเลือกเป็น Enforcer Emblem มา เราจะเอาสุ่มไอเทมมาจากไหนอะ Enforce หก Quick Strike อื้อหือ อย่างตึง เราจะค้างกันที่เลเวลหกก่อนนะผม มีตัวที่เราเล่นไหม มีลอริส ตัวที่ผมเล่น ที่จริงอยากได้ดาบไฟมากเลย อยู่กับลอริสพอดีเลย แย่ละ ไม่ได้ดาบไฟครับผม เราจะทำไอเทมอะไรดีอะ กิลแล้วตีเร็ว เอาเบลเหรอ เบลก็ไม่มี อ่ะ อันนี้ก็ได้ แมดดี้เราไม่น่าจะได้ทำนะ ที่เลื่อย ขายเลยแล้วกัน
Only cowards run.
Strike auto เอ้ยพอดีเลยอ่ะ Nocturne นี่ต้องเล่นนะเนี่ย Quick Strike auto คู่กันพอดีเลยครับ แต่ว่าอาคารินี่ อาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะเปลี่ยนออก ยังโหด บอกเลยว่ายังโหด เกมนี้คือ Quick Strike Enforcer ระบาดมาก เล่นกันทุกบ้านครับ เราจะซื้อสเต็ปไว้ดีไหม Nocturne Nocturne ไม่มาเลยวะ เอาเรื่อง โอ้โห เอาเรื่อง คนอันดับหนึ่งเขาเล่นอะไรอ่ะ เขาเล่นทีมอะไรอ่ะ Quick Strike เหมือนกันเนาะ Quick Strike แล้วก็ Scrap Ambusher ด้วย เราจะสู้เขาได้ไหม ไหนร้านค้าผมมา ใช้เงินที่แปดบาทดีกว่าครับ เอาโอกาสเจอตัวละคร สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
Looks like trouble.
ผมลืมไปนะเนี่ยว่าเรามีเนี่ย อาคาริไม่น่าจะได้ทำแล้วครับ บางทีอาจจะเอาออกด้วยซ้ำ เอาแมดดี้แทน ไม่ใช่แมดดี้ดิเขาชื่ออะไรนะ
Nobody touches the hat.
เขาชื่ออะไรนะ สเต็ปเก็บไว้ก่อน มีโอกาสจะกลายเป็นสามดาวนะ สเต็ปเนี่ย คาไมไม่น่าจะทำสามดาวว่ะ พูดแต่คาไมมารัวมากเลยนะเนี่ย โอเคเรามีห้าสิบบาทแล้ว อุ้ยน็อกเทิร์นก็หายาก โจมตีได้รับมานา นี่สำคัญเอา เอาเป็นอันนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย การโจมตีและ skill จะเผา หรือว่าควรให้ลุงหนวดวะ ที่ได้รับมานาควรให้ลุงหนวดนะ สวยครับผม
Nobody touches the hat.
สเต็ปคงต้องรอธรรมชาติละ ไม่รู้ว่าจะมาไหม เพราะ search หาไม่ทันแล้วครับ เราขึ้นเลเวลมาแล้ว ได้รับสองทอง และในช่วงสามรอบถัดไป แชมเปี้ยนศัตรูรับสองทองเมื่อถูกสังหาร อุ้ย ไอเทมสามชิ้นอันนี้โอเคกว่า ไอเทมนี่คือของสำคัญสำหรับผมเลยเอาแล้วกัน พลังแห่งไอเทม น็อกเทิร์นจะมาไหมเนี่ย ผมรอธรรมชาติแล้วกันเนาะ น็อกเทิร์นไม่ติดดาวให้ผมมา แต่ผมว่าลุงหนวดแรงกว่าแมดดี้อีก ย้ายไอเทมให้ลุงหนวดดีกว่ามั้ง ดาบคีควรให้เคสลีน ดาบเขียวเนี่ยควรให้ลุงหนวด ว่าไหม เปลี่ยนเลยแล้วกัน เปลี่ยนไปไว้กับตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ชิ้นนี้ก็ลุงหนวดไป ก็เป็นควิกสไตล์น่าจะโหดกว่า น่าจะโหดกว่าละมั้ง มั้งนะ สู้เจ้าตัวคอกแมวไม่ได้หรอ โอ้โห สู้ไม่ได้ครับ นิดเดียว โอเค เราเก็บเงินไป เก็บเงินไปว่าอะไร โอ้โห ไม่มา ทำไมมันหายากจังเลยน็อกเทิร์น คนนี้เป็น ฮิตไฟเตอร์ แล้วก็คอนโทรลเลอร์ว่ะ มีเอมเบซ่าแล้วด้วยครับ พวง พวงพัง สวยครับผม ถ้าเกิดมีคนตุยคนหนึ่งเราก็จะได้ไอเทมเขาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆ พลังแห่งไอเทมสามชิ้น มีใครเป็น Enforcer ไหม คามาย จริงผมอยากได้สุ่มไอเทมสักชิ้นหนึ่งไหม Quick Strike ก็ดี ก็คุมมาดี เพราะว่าจิงอาจจะไม่อยู่หรอก จิงได้สุ่มไอเทม ไม่จิงก็นูนูนี่แหละอะ นูนูแล้วกัน ทำเป็นไอเทมกันสตันแล้วกันเนาะ Enforcer แปดตัว เอาดิ จะไม่ตึงได้ยังไง กันสตัน ทำเลยแล้วกัน อย่าไปรอครับผม แปด Enforcer เราต้องหา Emblem อีกชิ้นหนึ่งให้ได้ครับ ผมจะเก็บเงินเนี่ยรอบวิวัฒนาการอะ
Behave yourself.
หา Emblem ให้เจอให้ได้เลย โอเค อยากทำ Enforce สิบจังเลยเว้ย หา Emblem ชิ้นเดียว เราได้ไอเทมหนึ่งชิ้นแล้วแหละ มีคนตุยแล้วหนึ่งคน เอาดาบไฟแล้วกัน ที่จริงอยากได้ของแท้งอยู่นะ แต่ดาบไฟก็ work มาครับผม เราต้องหา Emblem ให้ได้นะ สุ่ม Emblem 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 เถอะ ยอมใช้เงินหมดเลยเนี่ยแหละ จนกว่าจะเจอ Emblem สิบ Enforcer สิบ คือทุกอย่าง แค่นั้นแหละ มาเถอะ Enforcer สิบ คือทุกอย่างครับผม มาเร็ว Enforce สิบ คือทุกอย่าง อ่า เจอแล้วครับ Enforce นะ Enforce นะ
Let's raise
โอ้ ตึง ไปหาเคสลีนครับ เป้าหมายตอนนี้คือไปหาเคสลีนเท่านั้น เราจะต้องรอดไปหาเคสลีนให้ได้ Enforce เก้าแล้ว ไอเทมพี่หนวดเปลี่ยนเถอะเนาะ ดาบไฟควรให้ใครวะ ควรให้พี่หนวดนี่แหละผมว่า เดี๋ยวดาบคีให้คนอื่นแล้วกัน สวัสดีครับคุณแคท สวัสดีครับคุณป๊อปแคทอีกคนนึง
Let's get cracking.
นี่แล้วกันอะ โจมตีคีผมให้เป็นตัวนี้แล้วกัน ไม่รู้จะให้ใครดีอะ
You'll have a few screws loose by the end of this. I theorize you're the
เอาละคุณเป็นไงบ้าง ช่วง ช่วงนี้ผมติดเกมอื่น ผมเลยไม่ได้มาเป็นอาทิตย์เลย ได้เรื่อยๆครับผม คุณจะจอยไหม นี่ไงคุณออคิดมาครับผม เฮ้ยคุณ ดีแล้วคุณออคิดไม่ได้จอยเกมนี้ครับผม ผมจะเป็น Enforcer สิบ เฮ้ย เคทลิน มา
The heart of Piltover is its people.
โอ้ my god โอ้ my god
I'm doing this my way.
ไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้คือเป้าหมายคือขึ้นเลเวลอย่างเดียวลงเคสลีน บอกเลย เป้าหมายคือขึ้นเลเวลลงเคสลีน ตรงสเต็ปไม่ทำมันละสามดาวเนี่ย ลุงหนวดก็ไม่ซื้อด้วยอ่ะ อาคาริก็ไม่ซื้อเหมือนกัน
Boom, baby.
ถ้าซื้อคืออยากซื้อสเต็ป สเต็ปไม่มา หัวใจจะวาย เดี๋ยวก่อนนะ เอาอาคาริออกมาก่อนเนาะ เอาตัวนี้แทนดีกว่า อ่า ผมจะถอดไอเทม ที่จริงไม่ต้องถอดก็ได้ครับ เราคงไม่ได้เล่นตัวนี้ละ ผมขายโชว์เลยแล้วกัน เคสลีนเอาไป เอมเปซ่าเอาไป เอาไป อยากให้ดาบเขียวเอ็มเอเคสลีนจังเลยอะ เคสลีนจะได้ใช้ skill เร็วๆ ไม่เป็นไร เล่นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน Enforce สิบเลยเหรอคุณ ใช่ครับผม ใช่ใช่เหลือลงเคสลีนตอนเนี้ย เอ้ย เหลือลงเมดดี้ เหลือแค่ลงเมดดี้เท่านั้น ใครเป็น Enforce สิบ สเต็ปผมไม่ทำแล้วนะ ผมขายสเต็ปเลยนะ ผมต้องการดอกเบี้ย ผมต้องการดอกเบี้ยด่วนๆ
Boom, baby.
เรียบร้อยหนึ่งคน <laughs> ตำรวจสิบไม่ต้องทำดาวก็ชนะแล้วมั้ง ใช่ครับผม ไม่ต้องทำดาวตอนเนี้ย เป้าหมายคือเจ็ดสิบสองบาทเท่านั้น ไม่ขออะไรเยอะ แล้วผมทำไอเทมอะไรดี ตอนนี้ผมเลิกลักทำอะไรไม่ถูก ผมทำอะไรไม่ถูกเลย เอาไอเทมแทงก็ได้นะ อุ้ย ไอเทมแทงเหรอ ดาบเขียวให้เคสลินก็ดี ไอเทมแทงคงไม่ต้องหรอกอะ เอาดาบเขียวมา นี่แหละ ไอเทมแทงชิ้นนี้แหละเอาไป คือตอนนี้ผมหัวใจเต้นแรงมาก ผมตื่นเต้นมากๆ หกสิบแปดบาทเท่านั้น ยังไงเลือดผมก็พอ ผมบอกเลยว่าเลือดผมพอขึ้นแน่นอน แต่เราจะไม่ใช้เงินหมดนะ ใช้เงินหมดไหม เพื่อลง Enforce ใช้หมดเลยปะ ถ้าเกิดเงินมันพอเราใช้เลยไหม อ่า
Put a dent in 'em.
ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์ฝีมืออาจจะตกไม่เป็นไรครับผม เราเล่นกันสนุกสนานนะคุณ ตุยช้าตุยเร็ว มันอยู่ที่ดวงด้วยแหละเกมเนี้ย จะเล่นยิง ยิง ยิง
Right where I want.
อ่า แค่นี้ก็ไม่มีใครสู้ผมได้แล้ววะ ที่จริงเราเก็บดอกเบี้ยไปเรื่อยๆก็ได้นะ เราก็ค่อยๆอัพแบบใจเย็นๆหน่อย แบบยังไม่ต้องเอาจริง เอาใจเย็นๆ ที่จริงเงินพอแล้วครับ เฮ้ยรอลิสเอา อ่า รอลิสขาดตัวเดียว ผมรอได้ ไม่เป็นไร หกสิบบาท ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นก่อน วันนี้เป็นวันของเราอะ เกมแรกเลยด้วยมั้งเนี่ย อันนี้คือเกมแรกของผมเนี่ย
You won't escape.
จะได้โชว์น้อยนะพี่ เนาะ เออ เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ หมายถึงว่าเราขึ้นสิบไปเลยเหรอเอ้ยหมายถึงเราลง Enforcer สิบไปเลยเหรอ ใช่ไหม แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วนะนะ ยิง ยิง อุ้ย เกือบ อืม เกือบอยู่ จะได้เล่น Enforce หลายๆรอบเนาะ เออ จัดเลยแล้วกัน อุ้ย Enforce ออกอีก ยึด Enforce สิบเอ็ดไปเลย ขอ Enforce สิบเอ็ดเลย ขอ Enforce สิบเอ็ดเลย ไม่มีใครเอาหรอก ไม่มีใครเอาหรอก ไม่มีใครเห็น จงไม่เห็น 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 <laughs> Enforce สิบเอ็ดตัวไปมันเกมเนี้ย ได้ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งน่าจะเอาเป็นดาบแดงแล้วกัน ชอบดาบแดงมากๆ
They'll never know what hit 'em.
ถ้างั้นผมใช้เงินเลยเหรอ แล้วตอนที่จะขึ้นเวลสิบอะคุณ ผม ขึ้นเลยเหรอ อ่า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 เอาก็เอา Enforce สิบตัวครับผม ทุกคน ได้เวลาลุย <laughs> เดี๋ยวรอ ยึดไอเทม เอาดิ
Going somewhere?
โดนยึด ไม่เหลืออะไรแล้ว ยึดหมด เหลือแต่ตัวเปล่า
Boom, baby!
<laughs> หายเลย หายเร็วมาก บางเป็นกระดาษเลยฮะ <laughs> เฮ้ยแต่รถถังน่าเล่นนะ รถถังเขาเป็นไอ้นี่ครับ เขาเป็นอะไรนะ Sentinel เออ น่าเล่นอยู่ ลงปะล่ะ แต่ก็ไม่อยากเอา Quick Strike ออกนะ Quick สี่นี่แหละดีแล้ว ชิวๆแล้วกัน ชิวๆ ตัวอะไรมาก็ซื้อไว้ก่อนอะ
Looks like trouble.
ลุงหนวดมาก็ซื้อไว้แล้วกัน เผื่อได้ลุงหนวดสามดาว Hello เซอร์ไพรส์ยึด
Surrender now!
ยึดหมด เหลือแต่ตัวล้นๆ เหลือแต่ตัวล้นๆ หนักหน่วง มันช่างหนักหน่วงเหลือเกินนะ Sentinel ก็ได้นะ อ่า ซื้อไว้ อุ้ย ลอริสสามดาวแล้วครับผม เอ้า
I'm doing this my way.
มัวแต่ มัวแต่โม้ลืมไป ลืมไปว่ามันไอ้นี่ได้ shop อะ shop มันหมุนเอง เอาซื้อแล้วไม่รอแล้ว โอ้รถทงรถถังอะไรไม่เอา
The heart of Piltover is its people.
เดี๋ยวผมล็อกเลย ถ้าเกิดมีตัวที่ต้องการอะล็อกไว้ก่อน
Target in sight.
เมื่อกี้ลอริสวิ่งผ่านไป อย่างหา เคสลีนได้จริงเคสลีนมาดิ ได้จริงเคสลีนมาดิ
Nobody touches the hat.
แน่จริงเคลลี่สองดาวสิ อืม ไม่ใจเลย เออ ไอเทมอะไรดี เอาดาบแดงอีกชิ้นหนึ่งไป แถม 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 โอ้โห หมดคำสิว่าว <laughs> auto win ใช่ครับผม auto win ไม่ต้องสามดาวก็ได้ลอริสอ่ะ โอ้โห เอาตัวหนึ่งดาวทั้งทีมลงยังได้เลย Enforce ยึดไอเทมอย่างเงี้ย ยึดหมด เฮ้ย คนนี้เขายังไม่เคยแพ้เลยนี่ เขาขึ้นไฟเลย ยึดไอเทม เขามีวอลวิกด้วย หายอย่างรวดเร็ว เออ ผมว่าอีกเกมหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยแล้วป่ะ รอบหน้าจะเป็นการชิงแชมป์แล้วป่ะ รอบหน้าจะเป็นการชิงแชมป์แล้วแหละ จริงๆ คนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เออ เหลือแค่สองคน เหลือแค่ผมกับเขาอะ Enforce สิบเอ็ด ไม่ได้ครับ ได้แค่ Enforce สิบ เงินไม่พอ ขอใช้เงินเลยแล้วกันเนาะ เพราะยังไงเราก็
I'm doing this
มันจบแล้วอะ
my way.
จบแล้วอะ เอมเบซ่าสองดาวครับผม
The world kneels to the Madaras!
เคสลีนไม่มาว่ะ เคสลีนไม่ยอมมา Enforcer หมดละ ครบละ เข้าเกมรอเลยมาครับผม ไม่ครับ ถึงตำรวจสิบแต่ลงแค่หนึ่งดาวมันไม่ไหวผมลงแล้ว <laughs> เอาเหรอ ยึดไอเทมหมด ล้นล้น ล้นล้นเลย เออ Enforce สิบเอ็ด นะ จริงๆแล้วนะ ไม่ใช่ Enforce สิบ เกมอวยผมมากเลยครับรอบนี้ ตึงมาก หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย